ผมชาญนะครับ อ่ะวันนี้ผมจะมาทำคลิปแบ่งปันกับหลายคนที่ จะมาปลดหนี้เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็เลยขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับคือใครที่ต้องการเรียนคอร์สแลกเปลี่ยน ADVANCE นะครับ วันนี้ ก่อนเที่ยงคืนนะครับวันสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะคิดราคาคุณ ปกติ ถ้าวันพรุ่งนี้ไปเนี่ยจะคิด สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับวันนี้ก่อนเที่ยงคืน เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ AD มานะครับก่อนเที่ยงคืนนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับ เป็นโปรวันเกิดนะครับ ที่ผมจัดให้นะครับ อ่ะ มาคุยเรื่อง หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำแลกเปลี่ยน จะช่วยปลดหนี้ได้ไหมหรืออะไรไหม ผมบอกเลยว่าถ้าคุณมีหนี้คุณไม่ต้องมาทำนะครับ คุณฟังให้ดีนะครับถ้าใครมีหนี้ ไม่ต้องมาทำนะครับ คุณไปหางานประจำหรือหาอะไรทำก่อนให้ได้เงินสักก้อน พอคุณได้เงินสักก้อนคุณก็เอาเงินนั้นมา แลกเปลี่ยน ถือว่าเป็นเงินเก็บของคุณให้เงินมันทำงานให้คุณนะครับจะดีกว่านะครับผมเองผม มีอยู่สภาวะช่วงหนึ่งที่ไปทำแลกเปลี่ยนโดยการกู้บัตรเครดิตมานะครับ จะแบ่งปันที่ท่านหนึ่งคือกู้บัตรเครดิตมาก็ ตอนนั้นรูดไปสองใบนะครับหมดไปประมาณสักแสนสองนะครับ คุณรู้เปล่าว่า ผมก็นึกว่าแลกเปลี่ยนมันจะได้กำไร แต่สุดท้ายมากู้มาเงินมันลงนะครับ อย่างสมมติผมซื้อเงินสกุลหนึ่งประมาณสักยี่สิบสาม ลงมาสัก ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดเนี่ย โอ้โห เท่ากับเงินร้อยนี่หายไปเกือบ กี่บาทเนี่ย เกือบสิบบาทนะครับถ้ามันลงมาสองบาทเนี่ยถ้ามันลงมา บาทนี่ก็หายไปเกือบห้าบาทนะครับ ฉะนั้นคุณคิดดีๆนะครับดอกเบี้ยบัตรเครดิตเนี่ย ร้อยยี่สิบแปดต่อปีนะครับ ฟังให้ดีนะครับร้อยยี่สิบแปดต่อปีฉะนั้นมันจะไม่คุ้มคุ้มค่านะครับแต่ถ้าคุณมีเงินเก็บสักก้อนเนี่ยอ่า สัก หลักหมื่นหลักแสนอะไรขึ้นไปเนี่ยคุณมาแลกเปลี่ยนแล้วจับสกุลเงินที่มันมั่นคงหน่อย ที่มันไปได้แล้วเป็นสกุลที่มีความน่าเชื่อถือเนี่ย มันจะสามารถที่จะทำเงินให้คุณนะครับเพราะว่ามันจะดีกว่าที่คุณเอาไปฝากไว้กับคนอื่นนะครับ คนอื่นเขาให้คุณแค่ยี่สิบห้าสตางค์แต่นี่บางทีถ้าสมมุติว่าคุณจับเงินบางตัวเนี่ย มันขึ้นมาประมาณ สามสี่สิบสตางค์เนี่ย ร้อยหนึ่งคุณได้ บางทีได้สองสามบาทนะครับ บางทีร้อยได้สองสามบาทอย่างลูกศิษย์ผมบางคนเนี่ย เงินแสนเนี่ยได้ห้าพันอัพนะครับ ถ้าจับจังหวะมาถูกๆฉันต้องฝากไว้นะครับใครเป็นหนี้คุณไม่ต้องมาทำนะครับหรือไม่ต้องมา เรียนแลกเปลี่ยนนะคุณไปหาเงิน ให้ได้จำนวนหนึ่งก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับ ค่อยว่ากันจะดีกว่าเพราะว่าการที่คุณจะมาบอกว่าแลกเปลี่ยนมันรวยรวยรวยแล้วนั่นน่ะ ผมให้แนวคิดคุณว่ามันเป็นอีกช่องทางในการทำเงินนะครับและมันความเสี่ยงมันต่ำด้วยนะครับให้คิดคืนนี้นะครับใครสนใจก็รีบๆด่วนนะครับ ADVANCE วันนี้วันสุดท้ายนะครับก่อนเที่ยงคืนนะครับพิมพ์ AD มานะครับใครสนใจสวัสดีครับ